เอาอัดยังอ่ะ
อัดแล้ว
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่อัดอ่ะ
อัดแล้วเมื่อกี้
อ้าวเมื่อกี้ก็อัดแล้ว
อ่ะแล้วมึงหยุดหยุดกดหยุดทำไมอ่ะ
เอาก็พี่บอกว่ามันดูเศร้า
เอ้ามึงจะกดหยุดทุกครั้งที่กูพูดอะไรก็ตามไม่ได้ ก็อัดไปก่อนเดี๋ยวไม่ตัดเอาได้มึงเข้าใจเปล่า
อ๋อโอเค
รู้จักการ editing นะฮะ เออ
ง่อยอ่ะ edit ง่อยก็เลยแบบ
เดี๋ยวเขาทำให้
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการส้มซ่าเลขาสาวเย้
มึงเล่นหลายที เมื่อกี้เศร้าอันเนี้ยปลอมมาก เป็นรายการอะไรอ่ะก็พูดไปดิเป็นรายการอะไรแบบไหนอ่ะพูดไปดิ
ก็คือเป็นรายการที่ถ่ายทอดไลฟ์สไตล์และมุมมองต่างๆที่
ถ่ายทอดเดี๋ยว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  คนที่จะถ่ายทอดอะไรได้เนี่ย
<laughs> ถ่ายทอด
แม่งต้องมีคอนเทนต์ในตัวเยอะมากเลยกว่าจะถ่ายทอดนะ มึงถ่ายทอดอะไรนะ
ไม่มี <laughs> มีแต่ขี้
ก็เอาว่ามึงชีวิตเป็นยังไงก็ให้เขาดูอย่างนี้เหรอ
เออเออใช่ก็คือแบบชีวิตเลขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
ว่า
ที่ห้องใช้งานเยี่ยงทาสยังไงบ้างเนี่ยฮะ
เอ้ย เออนั่นแหละแบบทำงานอะไรบ้างคือคนชอบคิดไงว่าแบบอุ๊ยเป็นเลขาพี่ห้องแม่งแบบต้องเก่งแน่เลย
ซึ่งความจริงแล้วนั้น
โง่มาก
เก่ง
เหรอ
ก็เก่งอยู่
อ่า
เก่งอยู่ไหมว่า
เก่งอยู่แปลว่าเก่งไอสัตว์ถามทำไมเนี่ย
เก่งอยู่แบบว่าเก่ง
เสียงใครอยู่นอกกล้องเนี่ย เออเออเออ
เออ นั่นแหละแบบชีวิตประจำวันของการเป็นเลขาและ เนื้อหาที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการที่เป็นเลขาเออ
ครับเช่นส้มแต่งหน้ายังไง
หรอ
ส้มใช้เครื่องสำอางอะไรบ้าง ส้มใช้ยาแต้มสิวตัวไหน
คน คนจะอยากคนจะอยาก
ถึงถึงได้เห่อขนาดนี้อย่างเงี้ยเหรอ
คนจะอยากรู้เหรอ
มันไม่เกี่ยวกับคนอยากรู้ไหมแต่มึงอยากบอกใช่ไหมเพราะมันคือชีวิตมึงอะ
อืม
รายการนี้มันเป็นรายการที่มึงควรจะเอาแต่ใจมากเลยเพราะมันเป็นรายการชื่อว่าส้มซ่าเลขาสาวไง
ของมันเป็นของอยู่
อืม
เออเป็นรายการมึงอะ
ไงเป็น
เป็นรายการของส้มที่ พี่ฮองเต้แค่แฮชแท็ก เฉย
เป็นชื่อที่แบบ สิ้นคิดมากแม่งชื่อเหมือนอะไรวะเหมือนเหมือนซีรีส์ซีรีส์จีนญี่ปุ่นเกาหลีสักช่วงหนึ่งของประเทศไทยอ่ะที่เฉยเฉยอ่ะ
ๆแม่งเหมือนเหมือนอะไรหรอเหมือนพวกแบบไอ้เหี้ยชื่อชื่ออนิเมะอะไรอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นอนิเม
เอ
เออที่แม่ง
ะ
อ
แบบแปลไทยอ่ะ
เออ
กากๆแบบ
ใช่
ปลาทองกับพินิหารนี่อะไร
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> ส้มซ่าเลขาสาว <laughs> ไอสัตว์แม่นน้อยโดเรมี ที่อะไรเงี้ย
เออเออ
เออ
นั่นแหละก็คือ
เจอแล้วอุ๊ยขอโทษ
นอกจาก เอ้ยเออนอกจากแบบว่าถ่ายอะไรพวกเนี้ยชีวิตประจำวันโน่นนั่นนี่แล้วอ่ะก็คือเราอ่ะตั้งใจว่าเราอ่ะอยากทำอะไรสักอย่างให้มันแบบ เป็นกิจวัตรเป็นมีระเบียบวินัยในตัวเองมากขึ้นเออสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ อ่า
ใช่ นั่นแหละ
วันนี้ตอนเช้าทำแพนเค้กด้วยนะเนี่ย
วาดรูป
เออ
ตื่นเช้ามาทำแพนเค้กด้วยนะเนี่ย
แหม เออตื่นเช้า
เห่อห้องครัวสุดๆอ่ะ เออ
เออ
ไหนๆก็ฝากฝากไหนๆก็มารายการนี้ผมฝากรายการแล้วกันห้องครัวห้องครัว รายการชื่อห้องครัวเมื่อวานแฟนเพจคิดให้ในแฮชแท็กห้องครัวมาก็เออเข้าท่าดีวะไอ้เหี้ยง่ายดีตอนแรกคิดชื่อเหี้ยอะไรกันมาก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องสักอันเลยอะไรนะครัวครัวพี่ก็ดีนะ
ชื่อ ครัวพี่ก็ดีนะ
ไอ้สัสเหมือนบ่นอะ
ซึ่งจริงๆก็คือการบ่นไงวันนั้นเมื่อวานบ่นไง
เออ ก็คือ ฝนกับน้องน้องส้มเขาแบบมามาบ้านแล้วก็แบบ เห็นห้องครัวกูแบบไม่ได้ใช้งานสักทีเขาก็จัดการแบบ renovate ไม่ใช่ renovate หรอกจัดการ
Set up set up
set up ให้ใหม่มันใช้การได้ซึ่งจริงแม่งใช้การได้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า
อืม เออ
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเพราะเป็นผู้ชายอยู่บ้านคนเดียวแม่งไม่มีทางทำอาหารแดกเองอยู่แล้วอันนี้อันนี้ตัดสินด้วยตัวเองนะว่าบ้านมันกูเองเนี่ยไม่มีทางทำอาหารแดกเองแต่ว่า พอส้มมามันก็มีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากทำอาหาร บ้างอะไรเงี้ยทำมาจากบ้านให้กินก็กินได้ บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
เออพาสต้า
แองเจิลถักเดดล็อก
ไม่ angel hair สังกะตังแดกได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆเขาก็ดีขึ้นไงมันก็ทำบ่อยๆเข้าอะไรเงี้ยเออ
ไอ้ผู้ชายเป็นแรงบันดาลใจ
ไม่ใช่กูซึ่งเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่กูแน่นอน
เออนั่นแหละ ประมาณนี้ค่ะฝากทุกคนด้วยค่ะไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นก็
คือมึงจะเอาเดี๋ยวนะคือมึงจะเอาไอ้ก้อนเนี้ย โปะลงไปใน YouTube ถูกป่ะแล้วใส่หัวใส่ท้าย
ก่อนเนี่ย เออ
ไหม
เออนั่นแหละ
ใส่แค่หัวท้าย
เออ
ใส่ไหม
ใส่
อ๋อมีด้วยอ๋อขอบคุณสอนเออเทียนก็จะโปะลงไปดิบๆเลย
มีมีมี โหปกดิบๆก็
ท้องเสียตายห่าเลย
ก็โคตรเหี้ยละ
เหี้ย
ตลกอ่ะ
เออเพราะนี่มันห้านาทีเองไง
ครับผมก็มึงไม่ตัดเลยนี่
อืมใช่แค่นี้แหละลองเทก็ยังตัดไม่ค่อยเก่งก็
เออ ประเด็นคือเป็นคลิปที่น่ากลัวมากเพราะมึงเป็นฟอร์กาวด้วย
ใช่ <laughs> แล้วแล้วสิวแม่งอย่างเยอะอะ
สุดยอดมากนะฮะเราจะเราจะค่อยๆเห็นพัฒนาการของหนังหน้าส้ม จากวันนี้เป็นต้นไปหนังหน้าจะดีขึ้นใช่ไหมส้ม
เออดีขึ้นแหละ มันก็มีความอายหนังหน้าบ้างไง
มันมันมั่นใจหน่อยสิมั่นใจหน่อยมีความมั่นใจที่แบบเฮ้ยเราจะดีขึ้นนะ
แล้ว
คือคิดว่ามันก็ต้องดีขึ้นแหละ
ยุคนี้มันเลิกเลิกคิดพลังบวกแล้วใช่ไหม เลิกคิดแล้วไม่ไม่ไม่ต้องคิดบวกแล้วแบบเฮ้ยมันจะดีขึ้นในทุกๆวันไม่เลิกคิดแล้วเราอยู่ความจริงฮะมันจะดีก็ดีไม่ดีก็ช่างแม่งหรือว่าเราจะพยายามทำให้ดี
คืออะไรวะ ไม่ช่างไม่ช่าง
เฮ้ยมันดีขึ้นดี
แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ก็มันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะใช่ไหม
ก็คือจริงๆก็คือมันต้องดีขึ้นแหละแต่ว่ามัน
อืม
ใช่
ก็มีบางช่วงที่เออหน้าหน้าเหี้ยอย่างเงี้ยเออ
อืม
ใช่
อืมอืม
คือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ขนาดนี้ไง
ทำไมมันต้องผายหัวมาทางกูเวลาพูดคำว่าหน้าเหี้ยด้วย
ช่วงที่เออหน้าหน้าเหี้ยอย่างเงี้ย ยังไม่ได้พูดยังไม่ถ่ายหัวเลยผายหัวยังไงวะ
เอาละ
ไม่เหี้ย
หน้าเหี้ย พี่ได้หน้าเหี้ยอย่างเงี้ย
เอ
เออผล
เออ
อ
เย
เอ้
้
เราสดใสของคลิป
ตอนแรกเราจะไปดู Lord of the Rings กันในโรงภาพยนตร์เพราะว่ามี โฟร์ เค Remaster เข้ามาฉาย คือกูนี่แบบขาดสติมากแบบเชี่ยอยากไปสัสๆอยากดูมากๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็นั่งนั่ง ผ่านความยากลำบากในการ ตัดสินใจใดๆมากมาย สุดท้ายแล้วก็ ดูที่บ้าน อืมพยายามหาดูที่บ้านเอา เพราะว่าไม่คุ้มแล้วว่าไม่คุ้มเสี่ยง
ทำไมหล่อจัง
หมายถึง อะไร นี่รายการส้มนะเฮ้ย ส้มส้มพูดอะไรบ้างดิส้ม
อ้าวก็พูดไปหมดแล้วไง
อ๋อโอเคปิดคลิปไปปิด